สวัสดีครับ ผมนายพชร จันทร์เดือนนะครับ นักศึกษาสาขาธุรกิจโรงแรมและที่พักชั้นปีที่ 3 รหัสนักศึกษา 12530563 นะครับ วันนี้ผมจะมา present portfolio ในรายวิชา MIS หรือ Management Information System นะครับ ผู้ช่วยครับขอแฟ้มหนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นแฟ้ม รายงาน MIS นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 11 บทหลักนะครับ 11 บทหลัก 11 บทหลักที่เราได้เรียนนะครับ บทที่ 1 นะครับ บทที่ 1 อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ บทที่ 1 ของเรานะครับ จะกล่าวเกี่ยวกับว่าทำไมเราต้องใช้ระบบสารสนเทศนะครับ เพื่อสร้างโอกาส และความได้เปรียบ ต่อผู้แข่งขันนะครับ ก็คือเราจะเอาระบบสารสนเทศหรือ IT เข้ามาใช้ในการประกอบธุรกิจของเรานะครับ ส่วนในบทที่ 2 นะครับ บทที่ 2 นี้จะเป็นบทที่พูดถึงเกี่ยวกับว่า IT นะครับมีส่วนช่วย เพิ่มโอกาสในการตัดสินใจนะครับ ระบบสารสนเทศแบบ ต่างๆนะครับ ก็จะมีระบบสารสนเทศจะ ขอโทษครับระบบสารสนเทศในระดับผู้ปฏิบัติการผู้บริหาร และก็ผู้กำหนดกลยุทธ์นะครับ ส่วนของในบทที่ 3 นะครับ เห็นไหมครับ ในบทที่ 3 นะครับ จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับว่า ระบบ IT เนี่ยนะครับ ส่งผลกระทบต่อองค์กรอย่างไรนะครับ IT ทำให้องค์กรเนี่ย เป็นแบบไหนในการดำเนินธุรกิจนะครับ ส่วน ในบทที่ 4 นะครับ บทที่ 4 แล้วนะครับ บทที่ 4 อยู่ฝั่งนี้นะครับ บทที่ 4 เราจะพูดถึงเกี่ยวกับการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า e-commerce นั่นเองครับผม เช่นในร้านของ B2S อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ใช้ระบบนี้ เป็นระบบชำระเงินผ่านอินเทอร์เน็ต การพาณิชย์ระหว่างองค์กรธุรกิจก็ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเช่นกันนะครับ เข้ามาในการดำเนินงานนะครับผม
ไม่หันมากินแล้วไม่ของไนท์ไม่ใช่เหรอ
ส่วนในบทที่ 5 นะครับ บทที่ 5 ของเรานะครับ จะพูดถึงในเรื่องของ สิทธิทรัพย์สินทางปัญญานะครับผม พวกสิทธิความลับทางการค้า สิทธิบัตรเราควรสร้างจริยธรรมให้เหมาะสม ทั้งในองค์กรนะครับ แล้วก็ภายในสังคมด้วยครับผมนี่คือ
ไม่ต้องล้าง ถามว่างๆก็มีที่จริงอ่ะ
บทที่ 5 ที่เราพูดถึง ส่วนในบทที่ 6 นะครับ เราไม่มีนะครับ
ล้าง
เราจะมาพูดถึงใน บทที่ 7 นะครับ ซึ่งบทที่ 7 นะครับ จะพูดถึงการบริการแหล่งข้อมูลนะครับ ก็ การบริการแหล่งข้อมูลหรือ Database Management System นะครับ หรือว่าเราใช้ตัวย่อว่า DBMS ซึ่ง จะทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราได้ลดข้อมูลที่จัดเก็บครับผม รักษาความปลอดภัยได้ดีนะครับ รักษาความปลอดภัยจากส่วนกลางอะครับผม พัฒนาโปรแกรมได้ง่ายนะครับ ในส่วนของ Database Management System นะครับผม ในบทต่อมานะครับ คือบทที่ 8 บทที่ 8 นี่เราจะพูดถึง โทรคมนาคมระบบเครือข่าย และระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เราสามารถสื่อสารกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงผู้ที่อยู่ห่างไกลอยากห่างไกลกับเรานะครับ เช่น เราจะมีระบบอินเทอร์เน็ตในการสื่อสารมากขึ้น อย่างเช่น Skype หรือว่าการโทรข้าม ทวีปอะครับผม ส่วนในบทที่ 9 นะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปก็คือในบทที่ 9 นี้ เราจะพูดถึงวิวัฒนาการสื่อไร้สายก็คือเช่นพวกโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่สำคัญเท่าไหร่ ส่วนในบทที่ 10 นะครับได้พูดถึงการรักษาความปลอดภัยและการควบคุมของระบบ IT ครับผม ว่า IT เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าการรักษาเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าถ้ามีคนเข้ามาแทรกแซงก็จะรู้ข้อมูลของเราได้หมดเลยครับ บทสุดท้ายนะครับเป็นบทที่ 11 ครับ จะเป็นโปรแกรมประยุกต์วิสาหกิจและการบูรณาการกระบวนการทางธุรกิจครับ ระบบนี้นะครับก็จะสนับสนุนห่วงโซ่อุปทานครับผม เขาจะเรียกระบบนี้ว่า Push Based Model นะครับ พยากรณ์ความต้องการของลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวกระจายสินค้าให้กับลูกค้าครับผม ส่วนข้างหลังนี้จะเป็นคำถามท้ายบทครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นแฟ้มของผมนะครับ portfolio ที่ผมได้ทำขึ้นมาครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์นพดลเป็นอย่างมากนะครับ ที่ช่วยสอน MIS ให้ผมได้นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับ ขอบคุณครับ